สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับยินดีต้อนรับ FC ทุกๆคนด้วยนะครับเข้ามาสู่ช่อง Channel รายการนักท่องเที่ยวของผมนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน FC จะเห็นนะครับมันจะเป็นบรรยากาศตอนมืดนะครับพี่น้อง อยู่ที่ผมกำลังเล่าให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านฟังอยู่นะครับมันเป็นบรรยากาศดีๆครับมีสวนดอกไม้นะครับมีครบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มีบอนแลนดินบอนยางเดินลินนะครับเป็นการ หัด กิจกรรม exercise นะครับพี่น้องดูมันเป็นสวนดอกไม้มีไฟ แสงสีหลายครับ มีสีเหลืองสีเขียวพี่น้องมีสีขาวสีแดงสีน้ำตาลสี ขาวกำนะครับสีชมพูด้วยพี่น้องดูเลยครับมันเป็นปกตินะครับเป็นเทคนิคในการ ออกแบบนะครับของวิศวกรพี่น้องดูแล้วก็ว้ายจบงามงามพี่น้องเอ้ยเป็นสีฟ้าอยู่ในหูคลึบนะครับพี่น้องมันเหมือนกันนะครับดูแล้วมันสดใสมากๆนะครับ อยู่ที่นี้นะครับพี่น้องเขาเอิ้นว่าสวนดอกไม้นะครับสวนดอกไม้นี่มันจะมีคนมาเที่ยวที่นี่เยอะมากครับส่วนมากเป็นคน เขมรบ้างนะครับพี่น้องคนจีนอยู่เมืองหลวงนะครับ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ยโอ้ไฟแสงสีดีพี่น้องงามงามครับไฟว้ายมันคืองามจบดีแท้พี่น้องเอ้ยว้า สีมาบๆๆอยู่ครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย มีสีเหลืองสีขาวสีแดงครับสีน้ำเงินนะครับมันเป็น กระบวนการหรือว่าเป็นเทคนิคในการ ก่อไฟนี่ขึ้นนะครับพี่น้องดูแล้วมันเป็นปกติธรรมดานะครับ ชื่นชมดีนะครับพี่น้องดูบรรยากาศนะครับ สดใสมากๆพี่น้องเอ้ย ไฟครบสีเลยพี่น้องมีสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีขาวสีครบทุกสิ่งทุกอย่างครับหลายมุม